กรรมสามอย่างหนึ่งมีทานการให้สองมีธรรมะความข่มใจสามมีสัญญมะความสำรวมระวังโยมทำสามสิ่งนี้ในชีวิตชีวิตโยมจะไม่ตกต่ำเลยนะถ้ายังต้องเกิดอยู่เนี่ยจำไวด้ดีๆนะทานการให้สองธรรมะข่มใจเห็นเขาพยาบาทเราจะไม่พยาบาทนะเห็นเขาเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียนเห็นเขาลิษยาจะหนีโอ้อวดมายานะ ดูหมิ่นท่านยกตนข่มท่านนะเราจะไม่ทําพระองค์เรียกสันเลขาธรรมนะต้องมีธรรมะความข่มใจและมีสัญญามะความสํารวมระวังสํารวมอินทร์สํารวมใจอยู่กับกายถ้าโยมสารวมใจได้แล้วนะข่มใจได้แล้วให้ทานแล้วไม่ต้องกลัวเลยว่าชีวิตจะตกต่า พระศาสดายืนยันพระองค์บอกพระองค์ไปเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นพระมหาจากักรพรรดิไปเกิดเป็นเทวดาก็เป็นจอมแห่งเทวดาไปเกิดเป็นพรมก็เป็นมหาพ,มพรมองค์ก็เลยสงสยัยว่าไอ้พระองค์สร้างกรรมอะไรมาเนะี่ยมันไม่เคยตกต่ำเลยตั้งก้าสวสิบเอดกับนี่เหตุปัจจัยอย่างนี้เรากําลังมาศึกษาเหตุปัจจัยที่ถูกต้องนะ